สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านครับ พบกับรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ทางวิทยุมก.แห่งนี้เป็นประจำทุกวันเสาร์ รายการนี้ผลิตโดยฝ่ายเผยแพร่งานวิจัย สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยมีกระผมวิทยวัฒน์ยุทธโกษาเป็นผู้ดำเนินรายการครับ และวันนี้กระผมขอนำเสนอเรื่องถั่วเหลืองพืชที่น่าสนใจครับก็ฟังครับถั่วเหลืองเป็นพืชเศรษฐกิจตระกูลถั่วที่สำคัญของประเทศไทยครับโดยใช้บริโภคภายในประเทศ ในรูปของอุตสาหกรรมน้ำมันพืช อุตสาหกรรมอาหารสัตว์ และผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง รวมทั้งบริโภคโดยตรง โดยการแปรรูปเป็นอาหาร อย่างเช่นพวกเต้าหู้ เต้าเจี้ยว ประเทศไทยต้องการใช้ถั่วเหลืองสำหรับการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆครับ แต่ในปัจจุบันการบริโภคถั่วเหลืองยังไม่เพียงพอต่อความต้องการบริโภคในประเทศครับ และถั่วเหลืองนี้มีแหล่งปลูกที่สำคัญได้แก่ ในจังหวัดสุโขทัย เลย เชียงใหม่ อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร ตาก พิษณุโลก และขอนแก่นครับ ก็ฟังครับ โดยทั่วไปถั่วเหลืองจะเติบโตในดินเกือบทุกชนิดครับ ตั้งแต่ดินร่วนปนทรายจนถึงดินเหนียว แต่จะเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนครับ และดินร่วนปนทราย ดินร่วนปนดินเหนียว ดินที่มีความเป็นกรดและด่างระหว่าง 6-7 มีแร่ธาตุอาหารปานกลางและไม่ขาดธาตุรองที่จำเป็น อย่างเช่นธาตุเหล็ก แมงกานีส โคบอลต์ ซัลเฟอร์ โบรอน สังกะสี และโมลิบดีนัมครับ อย่างไรก็ตามถั่วเหลืองไม่ทนต่อสภาพดินเค็มและดินกรดจัดมากนัก ถั่วเหลืองครับสามารถงอกได้ระหว่างอุณหภูมิ 5-40 องศาเซลเซียสครับ แต่ที่อุณหภูมิประมาณ 30 องศาเซลเซียส ถั่วเหลืองจะงอกได้เร็วได้ดีที่สุดประมาณ 3-5 วันครับ ถ้าเกิดอุณหภูมิต่ำกว่า 15 องศาเซลเซียส การงอกของเมล็ดก็จะช้าลงอย่างมาก ประมาณ 8-10 วันครับ ก็ฟังครับในช่วงระยะการเจริญเติบโต อุณหภูมิที่เหมาะสมแก่การเจริญเติบโตที่สุดนั้นได้แก่ 30 องศาเซลเซียส ถั่วเหลืองจะหยุดการเจริญเติบโต ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า 10 องศาเซลเซียส และถ้าอุณหภูมิสูงกว่า 40 องศาเซลเซียส ก็จะทำให้เกิดการแคระแกรน และมีผลเสียกับการออกดอกติดฝักครับ ผลเสียที่เกิดจากอุณหภูมิสูงก็จะยิ่งร้ายแรง ถ้าเกิดการขาดน้ำด้วย โดยธรรมชาติแล้วนะครับ ถั่วเหลืองจัดเป็นพืชที่เป็นพืชวันสั้น และพันธุ์ที่ปลูกเป็นการค้าส่วนใหญ่ก็จะตอบสนองต่อช่วงแสง โดยต้องการช่วงแสงที่สั้น เพราะการออกดอก ดังนั้นถ้ามีการนำพันธุ์ที่ปรับตัวได้ดีในเขต ในเขตเส้นศูนย์สูตรนะครับ ไปปลูกในเขตที่ห่างจากเส้นศูนย์สูตรก็จะออกดอกช้ากว่าปกตินั่นเองครับ และถ้าหากนำพันธุ์ที่ปรับตัวได้ดีในเขตที่ห่างจากเส้นสูงสูตรไปปลูกในเขตที่ใกล้เส้นสูงสูตรก็จะทำให้การออกดอกได้เร็วขึ้นครับ ก็ฟังครับอย่างไรก็ตามการตอบสนองต่อช่วงแสงในแต่ละพันธุ์จะแตกต่างกันจึงเป็นลักษณะประจำพันธุ์ที่มีผล โดยตรงต่อระยะเวลาการออกดอก การสะสมน้ำหนักแห้งของเมล็ดและผลผลิตสำหรับพันธุ์ที่ส่งเสริมในประเทศไทยจะไม่มีอิทธิพลของแสงมากนัก เพราะได้คัดเลือกให้เหมาะสมกับสภาพการปลูกได้ตลอดทั้งปีนั่นไงครับผู้ฟัง ก็ฟังครับถั่วเหลืองต้องการปริมาณน้ำฝนประมาณ 300-400 มิลลิเมตรครับ ตลอดฤดูปลูกแต่ต้องมีการกระจายตัวดีโดยเฉพาะในช่วงระยะการงอกครับ ออกดอกและติดฝักและสะสมน้ำหนักแห้งของเมล็ดก็จะต้องไม่ขาดน้ำครับ ก็ฟังครับโดยทั่วไปถั่วเหลืองทนต่อสภาพน้ำขังได้ในระยะสั้นๆได้ดีกว่าพืชไร่ชนิดอื่นๆแต่การเจริญเติบโตและผลผลิตอาจจะลดลงในช่วงการเก็บเกี่ยวไม่ควรมีฝนตกเพราะจะทำให้ฝักและเมล็ดเน่าหรือเกิดเชื้อราได้ดังนั้นควรเลือกพันธุ์ที่เริ่ม ควรเลือกพันธุ์นะครับที่เริ่มสุกแก่ในช่วง 2-3 สัปดาห์หลังจากหมดฝนแต่ไม่ควรเกิน 4 สัปดาห์เพราะอาจขาดน้ำ ในช่วงระยะสะสมน้ำหนักแห้งในเมล็ดซึ่งอาจทำให้เมล็ดลีบและมีผลผลิตที่ต่ำลงครับ ก็ฟังครับช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับคุณผู้ฟังครับ ปัจจุบันการปลูกถั่วเหลือง มีทั้งการเตรียมดินและไม่เตรียมดินในฤดูฝน การเตรียมดินควรมีการไถพรวนให้ลึกประมาณ 15-20 เซนติเมตร การทำตากดินไว้ 1-2 สัปดาห์ เพื่อให้แสงแดดมาทำลายวัชพืชและ ศัตรูพืช หลังจากนั้นก็พรวนดินให้ร่วนซุยนะครับ 1-2 ครั้ง สำหรับการปลูกในช่วงฤดูแล้ง ในดินนาที่มีการระบายน้ำไม่ดี หรือในพื้นที่ที่จำเป็นต้องมีการให้น้ำ ก็ควรจะยกร่องปลูก หรือทำร่องระบายน้ำโดยรอบ สำหรับการปลูกโดยการไม่เตรียมดินสามารถทำได้นะครับ โดยจะเป็นการเก็บรักษาสภาพโครงสร้างของดินไม่ให้ถูกทำลายครับ และรักษาปริมาณความชื้นในดิน แต่จะมีปัญหาเรื่องวัชพืชนั่นเองครับ ก็ฟังครับในการปลูกถั่วเหลืองควรจะทำการคลุม ไรโซเบียมทุกครั้งครับ ถึงแม้จะเป็นพื้นที่ที่เคยปลูกถั่วเหลืองมาก่อน เพราะปริมาณเชื้อที่อยู่รอดในสภาพธรรมชาติอาจมีไม่เพียงพอ ไรโซเบียมที่ใช้จะต้องเป็นชนิดที่แนะนำให้ใช้กับถั่วเหลืองเท่านั้นครับ ไรโซเบียมจะช่วยตรึงไนโตรเจนตากอากาศ มาไว้ที่บ่มราก ซึ่งถั่วเหลืองจะให้พลังงานและธาตุคาร์บอนแก่ไรโซเบียม ในขณะที่ไรโซเบียมจะให้สารประกอบไนโตรเจนแก่ถั่วเหลือง เป็นการอาศัยอยู่ร่วมกันแบบให้ประโยชน์ซึ่งกันและกันนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ปริมาณไนโตรเจนที่ตรึงได้จะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมด้วยครับ ชนิดของเชื้อไรโซเบียม ชนิดพันธุ์และอายุของพืช นอกจากนี้นะครับยังกล่าวได้ว่าควรคำนึงถึงวิธีที่ทำให้ไดโซเบียมที่คลุกกับเมล็ดถั่วเหลืองมีความสามารถตรึงไนโตรเจนได้สูงขึ้นด้วย โดยจะต้องดำเนินการเป็นขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ นั่นก็คือการเตรียมน้ำเชื่อมเจือจางโดยใช้น้ำตาลทรายประมาณ 5 ช้อนแกง ผสมน้ำและให้น้ำตาลนะครับละลายได้ในน้ำเชื่อมประมาณ 300 มิลลิลิตร เทน้ำเชื่อมลงเคล้ากับเมล็ดถั่วเหลืองได้ 15 กิโลกรัม ถ้าใช้เมล็ดน้อย ก็ให้ลดน้ำเชื่อมลงตามส่วน เคล้าเบาๆนะครับ ให้น้ำเชื่อมเคลือบกับผิวเมล็ด และเทผงไรโซเบียมลงไปบนเมล็ดในอัตราไดโซเบียม1ถุง คลุกกับเมล็ดถั่วเหลืองได้ 10-15 กิโลกรัม แล้วคลุกเบาๆให้ทั่วครับ ผงไรโซเบียมนะครับจะเคลือบเม็ดเมล็ดแล้วตากลมไว้ประมาณ 15 นาที ผงไดโซเบียมจะแห้งยึดติดกับเมล็ดไม่หลุดร่วงง่าย เมล็ดที่คลุกไรโซเบียมแล้วสามารถนำไปปลูกได้ ก็จะได้ผลดีมาก ไม่ว่าจะเป็นหยอดด้วยมือหรือการหยอดด้วยเครื่อง ถั่วเหลืองนะครับจะได้รับไดโซเบียมที่มีประสิทธิภาพสูงเข้าไปในปมรากทำให้ผลิตปุ๋ยไนโตรเจนได้มากครับ และเป็นปุ๋ยไนโตรเจนที่วัชพืชไม่สามารถแย่งไปใช้ได้ ช่วงนี้ยังไงเราพักกันก่อนสักครู่นะครับ ก็ฟังครับการปลูกและระยะการปลูกถั่วเหลืองสามารถแบ่งออกได้เป็น2วิธีด้วยกันนะครับก็คือตามฤดูกาลปลูกนะครับนั่นก็คือฤดูฝนหลังจากการเตรียมดินการปลูกได้แก่การหว่านหรือการเปิดร่องแล้วโรยเป็นแถวหรือหยอดเป็นหลุมนะครับแต่วิธีที่ได้ผลดีนั่นก็คือการปลูกเป็นแถวใช้ระยะแถว50เซนติเมตรระยะหลุมประมาณ20เซนติเมตรหลุมละ 4-5 ต้นหรือการโรยเป็นแถวให้มีจำนวน 20 ต้นต่อแถวยาว 1 เมตรครับ ก็จะได้จำนวนต้นถั่วเหลืองประมาณ 64,000 ต้นต่อไร่ การปลูกถั่วเหลืองในฤดูแล้งหรือหลังจากการทำนาถ้ามีการไถพรวนดินควรปฏิบัติการปลูกเช่นเดียวกับการปลูกในฤดูฝนแต่ถ้าไม่มีการไถพรวนดินนะครับก็เริ่มต้นด้วยการตัดตอซังข้าวแล้วขุดร่องเพื่อใช้เป็นร่องน้ำหรือร่องระบายน้ำโดยไม่มีการไถพรวน การขุดร่องระบายน้ำดังกล่าวทำให้เกิดเป็นแปลงปลูกถั่วเหลืองกว้างประมาณ 3-4 เมตรและมีร่องน้ำเป็นเขตแบ่งแปลงครับ สร้างความชื้นในดินโดยการ ให้น้ำเข้าท่วมแปลงประมาณครึ่งวัน จึงระบายน้ำออกแล้วตากดินนาน 1-2 วันให้หน้าดินไม่แฉะแล้วโรยเมล็ดถั่วเหลืองที่คลุกกับไดโซเบียมแล้วหลุมละ 4-5 เมตรห่างกันหลุมละประมาณ 25-30 เซนติเมตรครับก็จะได้ต้นถั่วเหลืองที่เจริญเติบโตต่อไร่นะครับประมาณ 70,000 ถึง 100,000 ต้นหลังจากการหยอดเมล็ดเสร็จแล้วนะครับถ้าจะใส่ปุ๋ยก็ควรใส่ในช่วงนี้เลยครับเสร็จแล้วก็ใช้ฟางที่จะ ที่ได้จากการนวดข้าวนะครับมาเกลี่ยคลุมพื้นดินอย่างสม่ำเสมอบนพื้นที่ในการปลูกถั่วเหลืองนั่นเองครับก็ฟังครับในดินที่มีความอุดมสมบูรณ์สูงมีปริมาณธาตุอินทรีย์วัตถุสูงไม่มีความจำเป็นต้องใช้ปุ๋ยแต่หากเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ปานกลางหรือต่ำก็ควรจะมีการใส่ปุ๋ยโดยเฉพาะปุ๋ยฟอสฟอรัส มีความต้องการเป็นอย่างมากครับรองลงมาก็คือปุ๋ยโพแทสเซียมสำหรับปุ๋ยไนโตรเจนในดินมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำก็ควรจะมีการใส่ด้วยครับเพื่อช่วยทำให้ถั่วเหลืองสามารถตั้งตัวได้ในระยะแรกครับและหลังจากการงอกประมาณ3สัปดาห์ไรโซเบียมที่ไปเกาะอาศัยที่รากถั่วก็จะเริ่มกิจกรรมการตรึงไนโตรเจนจากบรรยากาศมาใช้ครับ ปุ๋ยไนโตรเจนก็ไม่มีความจำเป็นอีกต่อไป ดังนั้นการปลูกจึงต้องคำนึงถึงปริมาณของธาตุอาหารที่มีอยู่ในดินเป็นหลักแต่โดยทั่วๆไปแล้วนะครับในดินที่ปลูกถั่วเหลืองในฤดูฝนก็มักจะมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำจึงนิยมใส่ปุ๋ยสูตร 12 24 12 ประมาณ 20-30 กิโลกรัมต่อไร่นะครับช่วงนี้ยังไงเราพักกันก่อนสักครู่นะครับ ผู้ฟังครับถั่วเหลืองมีโรคที่สำคัญนะครับได้แก่พวกโรคราสนิมพวกแอนแทรคโนส โรคใบจุดนูนโรคราน้ำค้างโรคใบด่างและแมลงศัตรูที่สำคัญได้แก่หนอนแมลงวันเจาะลำต้นหนอนเจาะฝักถั่วเหลืองหนอนม้วนใบหนอนเจาะสมอฝ้ายและเพลี้ยอ่อนครับคุณผู้ฟังถ้าถั่วเหลืองเริ่มสุกแก่ในช่วงที่มีสภาพอากาศแห้งก็จะเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดครับเมล็ดที่ได้จะมีคุณภาพสูงเพราะเมล็ดจะไม่เน่าเสียหายอันเนื่องมาจากเชื้อราอายุการสุกแก่ของถั่วเหลืองในแต่ละสายพันธุ์ก็จะแตกต่างกันครับดังนั้นควรเก็บเกี่ยวทันทีเมื่อใบร่วงและฝักแก่เปลี่ยนสี 15% ของจำนวนฝักทั้งหมด โดยเก็บเกี่ยวแล้ววางเรียงเป็นแถว มัดเป็นฟ่อนตากไว้ในแปลง ถ้ามีฝนตกอาจนำเข้ามาเก็บไว้ในโรงเรือนยกพื้น มีการระบายอากาศได้ดี แล้วนำไปตากแดดจนแห้งพอดี ขณะที่ความชื้นของเมล็ดประมาณ 14% นวดด้วยเครื่องนวดถั่วเหลือง นำเมล็ดไปลดความชื้นด้วยการตากแดด และก็คอยหมั่นกลับเพื่อให้เมล็ดแห้งได้สม่ำเสมอทั่วกันครับ หรือลดความชื้นด้วยการอบไอร้อนอุณหภูมิไม่เกิน 40 องศาเซลเซียส ในกระทั่งความชื้นของเมล็ดอาจจะลดลงเหลือประมาณ 12% ครับ เมล็ดที่จะเก็บไว้ขยายพันธุ์นั้นนะครับ เมื่อเก็บเกี่ยวและนวดตามวิธีข้างต้นอย่างถูกต้องแล้ว ให้ลดความชื้นของเมล็ดลงอีกให้เหลือประมาณ 8% แล้วคัดเมล็ดเสีย อย่างเช่นพวกเมล็ดเขียวเมล็ดย่นนะครับ และเมล็ดที่เป็นโรคออกทิ้งไปให้หมดครับ ตรวจสอบการงอกของเมล็ด ซึ่งควรสูงกว่า 85% จากนั้นนำการบรรจุในภาชนะปิดสนิท ไม่ให้ความชื้นจากอากาศภายนอกเข้ามาได้ วางภาชนะในที่ที่แห้งและเย็น ถ้าปฏิบัติตามขั้นตอน อย่างถูกต้องแล้วก็สามารถจะเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกได้ในฤดูกาลต่อไปนั่นเองครับก็ฟังครับ เนื่องจากถั่วเหลืองเป็นพืชที่มีโปรตีนสูง และสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้มีการนำถั่วเหลืองมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ อาหารโปรตีนสูงจากถั่วเหลือง หลายชนิดด้วยกันนะครับ นั่นก็คือนมถั่วเหลือง เป็นนมถั่วเหลืองที่ผลิตโดยการใช้อัตราส่วนถั่วเหลืองต่อน้ำเท่ากับ 1:5 โดยน้ำหนัก ได้มีการปรับปรุงคุณค่าทางโภชนาการให้เทียบเท่ากับปริมาณโปรตีนและไขมันของน้ำนมวัวและน้ำนมธรรมดา โดยมีปริมาณโปรตีนและไขมันร้อยละ 4.3 และ 6 ตามลำดับครับ เวลารับประทานก็ให้เติมน้ำเย็นที่ต้มสุกหรือน้ำร้อนนะครับ ต่อนมถั่วเหลืองเข้มข้นในอัตราส่วนเท่ากับ 1:1 อาหารเสริมของเด็กอ่อนเกษตร เป็นอาหารผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กอายุตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไป ทำจากแป้งถั่วเหลืองชนิดไขมันเต็ม แป้งข้าวเจ้าและน้ำตาลทราย เป็นส่วนผสมสร้างวิตามินและเกลือแร่ โดยผ่านกระบวนการอัดพอง อบแห้ง และบดเป็นผง ผลิตภัณฑ์ที่ได้มีการประมาณโปรตีนและไขมันร้อยละ 11 และ 13 ตามลำดับ ก่อนบริโภคให้เติมน้ำร้อนไปนะครับ ประมาณ 3 เท่า โดยกวนให้เท่ากัน มีคุณค่าทางโภชนาการ เท่าเทียมกับนมผงราคาถูกกว่านมผงและอาหารเสริมจากท้องตลาดนะครับประมาณ 3-5 เท่า ดังนั้นอาหารเสริมเด็กอ่อนเกษตรจึงเหมาะที่จะนำไปใช้เป็นอาหารเสริมสำหรับเด็กที่มีอายุ 3 ขวบขึ้นไป โดยใช้ทดแทนนมผงและอาหารเสริมต่างๆที่มีราคาแพงได้เป็นอย่างดี โปรตีนเกษตรเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทดแทนเนื้อสัตว์ต่างๆในการประกอบอาหารเป็นอย่างดี ซึ่งมีราคาถูกกว่าเนื้อสัตว์ประมาณ 3 เท่า ทำจากแป้งถั่วเหลืองพร่องมันเนยครับ เสริมด้วย แอมเมสไทโอนินประมาณ1% แล้วผ่านกระบวนการอัดพองและอบแห้ง ผลิตภัณฑ์ที่ได้มีปริมาณโปรตีนและไขมัน49%และ 0.5 ตามลำดับ ซึ่งมีคุณค่าทางโภชนาการเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์ ก่อนการบริโภคให้นำมาแช่เย็นหรือน้ำร้อนประมาณ 5 นาที หรือจนกระทั่งนิ่ม หลังจากนั้นก็นำไปประกอบอาหารแทนเนื้อสัตว์ได้ทันที ประชาชนให้ความสนใจในผลิตภัณฑ์นี้มากนะครับ โดยมีสถิติในการจำหน่ายเพิ่มขึ้นทุกปี โปรตีนเกษตรนะครับ นอกจากจะทำจากแป้งถั่วเหลืองพร่องมันเนยแล้วยังสามารถทำได้จากแป้งถั่วเหลืองชนิดไขมันเต็ม เสริมด้วยแอลเมสไทโอนิน1% และผ่านเครื่อง Vintage Texturizer แล้วอบแห้งได้โปรตีนเกษตรที่มีลักษณะเป็นแผ่นกลมพองฟูมีสีเหลืองนวล ก่อนบริโภคนำไปแช่น้ำจนแห้งสนิทนะครับ ซึ่งถ้าเป็นน้ำร้อนก็จะใช้เวลาแค่ 2 นาทีและ 5 นาที ส่วนสำหรับน้ำเย็นนั้นก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆ หรือเป็นเส้น เพื่อประกอบเป็นอาหารต่างๆแทนเนื้อสัตว์ ซึ่งมีคุณค่าทางโภชนาการเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์ โปรตีนเกษตรที่ได้จะมีปริมาณ โปรตีน 47.4% ไขมัน 17.9% และความชื้น 5.2% นอกจากนี้แล้วยังมีผลิตภัณฑ์อีกมาก เช่นพวกขนมผิงเกษตรหรือคุกกี้เกษตร บะหมี่เกษตรหรือบะหมี่โปรตีน กรอบๆเกษตร หรืออาหารขบเคี้ยวโปรตีนสูง ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้ส่วนมากจะมีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งสิ้นครับ นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากพืชผลทางการเกษตรอีกมาก ถ้าท่านผู้สนใจสามารถหาซื้อได้ที่ห้องขายของสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เวลาสำหรับรายการจากแฟ้มงานวิจัย มก.ในวันนี้ก็ได้หมดลงแล้วครับ พบกับรายการนี้ใหม่ได้ในสัปดาห์หน้า ทางสถานีวิทยุมก.แห่งนี้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ